ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้าขออนุญาตนำเสนอประวัติและผลงานเพื่อขอให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ รายงานขอรับการประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนตำแหน่งวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ นายประเสริฐ กลอนคอนบุรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ข้าพเจ้า นายประเสริฐ กลอนคอนบุรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ สี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนา อยู่ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกศิลปกรรม ออกแบบนิเทศศิลป์ จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาระดับ สาม เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่สำนักงานเทศบาลตำบลไซโยง ชัยวาน ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นได้โอนย้ายไปดำรงตำแหน่งครูอันดับ คศหนึ่ง ที่โรงเรียนหนองบุญนาคพิทยาคม ตำบลหนองตะไก้ อำเภอหนองบุญมาก เมื่อวันที่ สอง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูอันดับ คศหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคม ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันได้เลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการครูให้รับวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคม วันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมอายุราชการ สิบหก ปี ด้านการปฏิบัติการสอน การสอนในรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ หนึ่ง งานวิชาการ สอง งานประชาสัมพันธ์ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สอง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ หมั่นค้นคว้าหาความรู้ และเข้าร่วมการอบรมสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้มาพัฒนางานในหน้าที่ให้ดีที่สุด และได้เป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน เป็นวิทยากรให้ความรู้ในงานทางวิชาการ อาทิเช่น เป็นกรรมการการตัดสิน การประกวดวาดภาพระบายสี การแข่งขันทักษะทางวิชาการของโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นกรรมการการตัดสิน การประกวดวาดประติมากรรม การแข่งขันทักษะทางวิชาการของโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ตอนที่สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ให้ความสำคัญในการพัฒนานักเรียน ให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนตามความถนัดของตนเอง ทำให้นักเรียนสามารถเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการด้านทัศนศิลป์ ได้รับรางวัลชนะเลิศในหลากหลายรายการ ตอนที่สี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนอย่างสุภาพเรียบร้อย ในเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวัน การปฏิบัติตนตามกาลเทศะอย่างเหมาะสม ทั้งกาย วาจา ใจ มีความอดทนอดกลั้น ต่อสถานการณ์ในขณะที่ปฏิบัติงาน นำความประพฤติที่ดีงามมาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน และวางตนได้เหมาะสมถูกต้องในการสั่งสอนอบรมศิษย์ ตอนที่ห้า การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดความพอเพียง ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการประหยัดอดออม ใช้จ่ายตามความจำเป็น ให้เหมาะสมกับตนเองและครอบครัวอยู่เสมอ และยังนำหลักการประหยัดสอดแทรกเข้าไปในการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนรู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง นอกจากนี้ยังปลูกฝังให้นักเรียนประจำชั้น มีการฝากออมทรัพย์ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า โดยยึดหลักประโยชน์ ประหยัดและประสิทธิภาพ ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ มีความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำปทศูนย์ห้า เป็นปัจจุบัน และจัดทำรายงานผลการสอนประจำทุกภาคเรียน สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ข้าพเจ้ามีความตั้งใจปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดทำฐานข้อมูลนักเรียน การประชุมผู้ปกครอง บันทึกการเยี่ยมบ้าน และนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้า ติดตามองค์ความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงวิชาการและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรงให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับผู้อื่น แสดงบทบาทการเป็นผู้นำและผู้ตามได้อย่างเหมาะสม สมรรถนะที่ห้า การวิเคราะห์และสังเคราะห์ ข้าพเจ้าได้คิดวิเคราะห์สภาพปัญหาของงานด้านการสอน วิเคราะห์และนำปัญหาไปทำการวิจัยในชั้นเรียน จัดทำสื่อ นวัตกรรม ประกอบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่หก การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยปรับให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา จัดกิจกรรมโดยเน้นการลงมือปฏิบัติ สอดคล้องกับรายวิชา มีการประเมินหน่วยการเรียน และนำผลการเรียนมาปรับปรุงหน่วยการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สมรรถนะที่เจ็ด การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมบุญประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และความภูมิใจในความเป็นไทยของผู้เรียน สมรรถนะที่แปด การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการชั้นเรียนในเชิงบวก ส่งเสริมให้นักเรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน ข้าพเจ้ายึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละ มุมานะในการทำงาน ปฏิบัติตนให้เหมาะกับเป็นข้าราชการที่ดี ซึ่งจากการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้าได้รับการยกย่อง และรับรางวัลอันภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติจากหน่วยงานทางราชการและหน่วยงานต่างๆ ดังต่อไปนี้ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น และทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาตนเอง จะช่วยส่งผลอันดีให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติในการรับชมการนำเสนอผลงาน เพื่อขอให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ครูเชี่ยวชาญ ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ